เราเดินทางกลับแล้วค่ะ เราไปเลบานอนมา ซึ่งห่างจากบ้านเราประมาณขับรถประมาณ สี่สิบห้า นาที เห็นภูเขาลูกนั้นไหมคะ มีความสวยงามเป็นพิเศษ เป็นเหมือนหิมะติดอยู่บนยอดไม้ ซึ่งไม่ใช่เมฆไม่ใช่หมอก แต่มีความแปลกประหลาดและสวยงามทีเดียว เรากำลังเดินทางกลับหลังจากที่เรามาธุระที่นี่กัน ขณะที่เราเดินทางขับรถกลับ ก็เพลิดเพลินกับชนบทตามลายทางเช่นเคย ต้นหญ้าเริ่มเป็นสีเขียวเพิ่มขึ้น อากาศเริ่มอุ่น ต้นหญ้าตามเนินเขาและทุ่งกว้าง เริ่มเพิ่มสีสัน ให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน และเป็นสุขยิ่งนักกับสีเขียว แทนที่จะเป็นสีแห่งความแห้งแล้ง ฤดูสปริง สัญญาณของความอบอุ่นกำลังจะมาถึง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เป็นวันแรกของฤดูสปริง เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา บริเวณที่เราเห็นเหล่านี้ มีแต่สีขาวโพลน เต็มไปด้วยหิมะ ซึ่งหมายความว่าเป็นฤดู winter หรือฤดูหนาวของเมืองนี้ เมืองเวอร์จิเนียที่เราอาศัยอยู่ เป็นเมืองแห่งชนบท แน่นอนล่ะ มันมีตัวเมืองอยู่บ้าง แต่เราอาศัยอยู่นอกตัวเมือง อาศัยอยู่ในชนบทที่สวยงามความสุขเหมือนทุกครั้งที่ได้นั่งรถชมเส้นทางระหว่างทาง ซึ่งเป็นชนบทอันสวยงามโน่น ม้าสองตัวอยู่บนเขา บ้านหลังสวยๆ มีรั้วสีขาวๆ อยู่กลางทุ่ง ใกล้เนินเขา บ้านบางหลังสร้างอยู่บนเนินแสนสวยงามนั่นบ้านร้าง บ้านร้างที่นี่มีบ่อยและเราสามารถเห็นได้ตลอดระยะทาง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมบ้านร้างที่นี่ถึงได้มีเยอะ เมื่อใกล้ตัวเมือง บ้านก็จะสวยๆและหลังใหญ่ขึ้น พร้อมกับอยู่ใกล้ๆถนนที่กว้างใหญ่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของเมืองอบิงดอน ซึ่งใกล้ตัวเมืองอบิงดอน บ้านก็จะหลังใหญ่และชุกชุมอยู่ตามริมถนน อบิงดอนและบริสโตลที่เราอยู่ไม่ห่างไกลกันนัก เป็นเขตแดนเมืองที่อยู่ติดกัน คล้ายๆกับจังหวัดที่อยู่ติดกันประมาณนั้น ทุ่งหญ้าบางส่วนยังเป็นสีน้ำตาล โรงนาเก่าๆยังมองเห็นอยู่มากมายก่ายกอง พร้อมทั้งบ้านร้างที่ถูกคนทิ้งร้าง จากเวลาที่เรามาอาศัยอยู่นี่สองปี เราพอจะได้รู้ว่าทำไมถึงจึงมีบ้านร้างมากมาย ด้วยเหตุว่าเมื่อลูกหลานโตใหญ่เขาก็จะแยกครอบครัวออกไป ส่วนมากแล้วเขาจะไปมีครอบครัวและสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ เมื่อเขามีครอบครัวใหม่ เขาก็มีบ้านหลังใหม่ เพราะฉะนั้นบ้านหลังเก่า พ่อแม่ก็อาศัยอยู่กัน เมื่อพ่อแม่จากโลกนี้ไปแล้ว ลูกหลานบางคนก็กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด และหลายๆครอบครัวก็ขายบ้านต่อ แต่หากบ้านเขายังมีฐานะ เขาก็จะปล่อยให้บ้านหลังนั้นทิ้งร้างอยู่อย่างนั้น เป็นที่น่าเสียดายยิ่งนักเพราะฉะนั้นบ้านแต่ละหลังจะถูกเปลี่ยนเจ้าของอยู่บ่อยมาก ถ้าเราไปศึกษาดูถามว่าบ้านหลังนี้เปลี่ยนเจ้าของมาแล้วกี่คน บางทีการเปลี่ยนเจ้าของแต่ละครั้ง ก็ไม่ใช่เอาไว้เพื่อให้ลูกหลานอยู่ แต่เขาถูกขายทอดมือต่อมือไปเรื่อยๆใกล้จะถึงบ้านแล้ว ธรรมชาติของริมทางก็ยังสวยงาม ความสุขที่ได้จากการถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆของชนบทที่ในเวอร์จิเนียมาฝากเพื่อน มันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ที่อยากมาเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชม และเอาไว้ให้ตัวเองได้ชื่นชมความงดงามในแต่ละฤดูกาลของเวอร์จิเนีย ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามา รับชม ภาพสวยๆ ของบรรยากาศชนบทแห่งเวอร์จิเนีย